ครับ <coughs> ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะ ทางเพจเทรดโกนะครับวันที่25เดือน3ครับก็จะสิ้นเดือนมีนาอีกแล้วนะฮะก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ช่วงนี้ครับอากาศร้อนนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า จะเอาไว้เล่นเอาไว้เที่ยวสงกรานต์นะครับ <laughs> วันที่ เดือนหน้าแล้วนะฮะ ก็มาทักทายกันนิดหนึ่งนะฮะตอนเช้าครับผมว่า ทองคำนะฮะเป็นยังไงครับตื่นเช้าๆนะฮะ อากาศสดชื่นนะครับ ได้กำไรของชีวิตนะฮะตื่นเช้านะครับบางคนยังไม่ตื่นกันเลยนะฮะ <coughs> โอเคครับวันนี้มาที่ทองคำนะฮะเดี๋ยวผมจะมาที่ time frame H4 เลยนะครับสำหรับ การวิเคราะห์ในครั้งนี้นะฮะ ก็ผมลบ indicator ออกทั้งหมดครับนะฮะใช้แต่ EMA และแท่งเทียนนะครับซึ่งวันนี้นะฮะมาที่ time frame H4 เลยนะครับว่าจะเอายังไงครับมาฮะ ก็ตี trend line ครับนี่ฮะให้เขาครับ ก็วันนี้นะฮะ ง่ายๆครับสไตล์ของเทรดโกนะฮะไม่ยากซับซ้อนไม่ต้อง indicator อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ใช้ Dow Theory แล้วก็แนวโน้มนะครับผม เป็น price pattern นะฮะไม่ใช่ price action นะครับผมในการเทรดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ H4 นะฮะ <coughs> อย่าใส่เลยครับ ครับนี่นะฮะสำหรับ H4 นะครับจะเห็นว่ายังไงนะฮะ High เขายังต่ำลงเรื่อยๆนะครับดูตรงจุดนี้นะครับ High Low แล้วก็ High ต่ำลงนะครับแล้วก็ High ตรงนี้ก็ต่ำนะครับ มาตอนนี้ยังต่ำอยู่นะฮะแล้วก็ เส้น EMA เส้น100นะครับตอนนี้เป็นการ Sideway ระดับ H4 นะครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่เส้น trend line สีเขียวตรงนี้นะครับที่ ทำเป็นเส้นปะให้ท่านตรงนี้นะฮะแล้วก็ ถ้าเขาจะขึ้นนะครับเขาต้องเบรกตรงนี้ครับสำหรับ H4 นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้เป็นสีเขียวนะครับ นี่ฮะเขาต้องขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเขาจะลงนะฮะ เขาจะลงนะครับเขาต้องหลุดโซนนี้นะครับ H4 นะครับนี่ฮะกรอบของเขานะครับ ก็ กรอบของเขาในการวิ่งนะฮะประมาณไหนครับในวีคนี้ครับเป็นการเทรดแบบน่าเบื่อมากนะครับเพราะว่าทองคำไม่ไปไหนเลยนะฮะ ก็ส่วนมากทุกคนก็จะมาตายตรงโซนนี้นะครับในการ sideway ตรงนี้ฮะเพื่อนๆฮะ ผมก็เจ็บเหมือนกันครับสำหรับ ในการเทรด ก็เลยแบบว่าขอออกมาแล้วดูอาการก่อนนะครับสำหรับทองคำเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจหรือว่า ยังไม่ เข้าใจแนวโน้มครับก็ออกมาดูก่อนครับออกมาดูก่อนอย่าเพิ่งออกออเดอร์ก็ได้ครับหรือว่า sideway แบบนี้ครับออกไม้เล็กๆนะครับอย่าเพิ่งออกเยอะหรือว่าออกหนักนะฮะ ท่านอาจจะโดนลากขึ้นลากลงได้นะครับผม ก็ในการวิ่งของเขานะครับกรอบของ H4 นะฮะอยู่ที่ประมาณ 3,000 จุดนะครับผมนะฮะแล้วก็ ยังต่ำกว่าเส้น EMA 200 ด้วยนะฮะแล้วก็ ยังอยู่ในแนวโน้มของขาลงนะครับผมเอาขึ้นมานี้นะฮะอาจจะเรียกว่าขึ้นมาอะไรนะฮะทดสอบ rebound นะครับเรียกว่า rebound นะฮะ ถ้าลงหลุด 1723 นะครับเขาลงต่อไปที่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นะฮะแต่ถ้าขึ้นนะครับ เขาจะมาที่ตรงนี้ครับ EMA 400 นะฮะ EMA 400 ครับผม EMA 400 ก่อนนะฮะที่ 1792 ครับเป้าหมายของเขาถ้าทะลุ 1755 นะครับผม ก็เป็นขั้นๆแบบนี้นะฮะสำหรับทองคำแล้วก็แนวรับอีกแนวหนึ่งอ่ะ ผมให้แบบนี้ครับ เป็นชั้นๆเป็นลำดับไปนะครับ หลุด 1723 ครับเจอกันที่ 1,700 นะฮะอาจจะถึงที่ 1,700 นะครับผมสำหรับ H4 นะฮะตอนนี้เป็นเรียกว่าการ sideway ครับ sideway ออกข้างเหมือนกับรออะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้าวิ่งนะฮะวิ่งแรงเลยนะครับผมวิ่งแรงเลยนะฮะ ก็กรอบของเขาครับย้ำอีกครั้งครับ H4 นะฮะ1755 และแนวรับอีกแนวหนึ่ง1723 ครับ ถ้าทะลุ 1723 เจอกันที่ 1,700 ประมาณนั้นนะฮะ เจอกันที่ 1,700 นะครับนี่ฮะ ตีตัวเลขกลมๆนะครับผม อ่ะมาที่ H1 กันนะครับ H1 ว่ายังไงครับ H1 ตอนนี้ครับระดับ High ยังลดตัวต่ำลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เส้น EMA ทุกเส้นมาพัน กันทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะรอระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่แนวโน้มครั้งนี้นะฮะก็ยังให้ไปทางแนวโน้มน้ำหนัก sell นะครับเพราะว่า High ของเขายังลดตัวต่ำลงตั้งแต่ นานแล้วนะครับ pattern นี้นะฮะ ก็น่าจะคิดว่า ดูแนวโน้มในเทรนขาลงนะครับผม โอเคสำหรับ H1 เพื่อนๆเห็นอะไรเหมือนที่ผมเห็นนะฮะนี่ฮะผมจะตี ที่เขาได้เบรกลงมานี่นะครับ นี่ครับผมให้เป็นสีเหลืองครับสำหรับ H1 นะฮะนี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ เขาทำแนวรับยกขึ้นสูงตลอดเลยนะครับแต่เขาได้ตรงนี้ครับหลุดลงมาครับหลุดลงมาเขาเรียกว่าขาขึ้น หรือว่า ขาขึ้นย่อยในครั้งนี้นะครับนี่นะฮะเพื่อน ขาขึ้นย่อยในครั้งนี้นะครับเกิดอาการเสียทรงนะครับนี่ฮะ เสียทรงครับถ้าเขายังไม่หลุดตรงนี้ครับเขาจะดันขึ้นต่อนะฮะสำหรับทองคำนะฮะแต่เขาหลุดเส้น trend line สีเหลืองครับแนวรับเส้นนี้นะฮะหลุดนะครับเนี่ย เดี๋ยวช้าๆนะครับหลุดแล้วนะฮะหลุดแล้วเขาจะมาทดสอบเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้ครับเป็นจุดที่เขาตัดกันนะฮะตัดกันอีกเส้นหนึ่งครับตรงนี้ครับจุดตัดกัน 1,400 1,740 นะครับ แล้วก็มาโดนเส้น EMA 400 ตรงนี้ครับที่ผมให้ไว้นะฮะแล้วก็ลงครับผม แล้ว H1 นะครับถ้าเขาจะขึ้นนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับแนวรับ H1 เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่สีเหลืองนะฮะ ตรงนี้ครับ แนวรับของเขาที่มีนัยยะเลย 1723 นะฮะแล้วก็ แนวต้านของเขาครับถ้าเขาจะขึ้นต่อนะฮะเขาต้องทะลุตรงนี้ครับสำหรับ H1 นะฮะ ซึ่งเป็นไฮแรกของเขาเลยนะฮะที่เขา ทำแล้ว ไม่ผ่านนะฮะ1742 ครับผม นะ1742 นะครับ ถ้าผ่านไปนะฮะหรือว่า ขึ้นมาทดสอบตรงนี้แล้วมีแท่งแดงๆนะครับใน H1 สัก2แท่งท่านก็ sell ลงมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเขาขึ้นทำเป็นแท่งเทียนแบบแข็งแกร่งหรือว่าเขียวเต็มๆนะครับ ไปต่อที่ 1755 นะครับผม โอเคตอนนี้เขายังอยู่ในโน้มเทรนขาลงนะฮะยังไม่ทะลุ trend line เส้นสีเขียวเส้นนี้ครับของระดับ H4 นะฮะ แล้วตอนนี้เขาได้ทำ low ทำ low new low คือว่า ขึ้นก็ยังไม่ไปครับลงก็ยังไม่ลงแสดงว่า sideway นะฮะดูแท่งเทียนทั้งหมดครับขนานกับหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ180 องศานะฮะตรงนี้คือสามารถบอกได้นะว่าเป็น sideway หรือไม่ sideway นะฮะ ก็ดูอย่างนี้ครับดูแท่งเทียนนะฮะขนานกับจอแล้วก็แท่งเทียนพันกัน ใน แท่งเทียนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย210 50 125 21 ทั้งหมดเลยนะฮะแสดงว่าเตรียมเราระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องจับตาดูให้ดีด้วยนะฮะภายใน week นี้หรือว่า week หน้านะครับ โอเคครับถ้าหลุดตรงนี้ครับมาเจอแนวรับตรงนี้ก่อนครับอีกแนวหนึ่งนะฮะสำหรับ H1 ถ้าหลุด 1719 ไปอีกนะฮะก็ ตรงนี้นะครับของระดับ H4 นะฮะที่บอกไว้ มาเจอกันระดับ H4 แน่นอนครับนี่ฮะ 1,699 หรือว่า 1,700 นะครับ แนวรับมี2แนวครับแนวรับแรกต้องผ่านไปให้ได้คือ 1723 นะฮะ ถ้าหลุด 1723 แล้วนะครับนี่ฮะถ้าหลุด 1723 แล้วแล้วก็ หลุด 1719 นะฮะ ทำไมผมคิดว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าให้เป็นแนวโน้มลงครับแนวโน้มลงเราก็เล่นอะไรฮะเล่น buy หรือเล่น sell ครับก็ต้องเล่น sell นะฮะนี่ฮะน้ำหนักจะมาทางนี้มากกว่านะครับผม นี่ครับน้ำหนักเขาจะมาทางนี้มากกว่าก็ให้เป็นน้ำหนัก sell นะฮะ sell ก็ง่ายๆครับ ถ้า รอก่อนครับถ้าไม่ชัวร์นะฮะไม่ชัวร์บางทีท่านเข้า sell ตรงนี้เลยนะครับก็อาจจะเดินดึงดึงขึ้นไปนะฮะ ท่านต้องรอให้มันให้เขาทะลุกรอบนะครับในการเล่น breakout นั่นเองนะฮะ sideway นะครับในการออกจาก sideway นะครับผมให้กราฟเป็นกราฟคุณภาพเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับ ทุกคู่นะครับไม่ใช่ว่าทองคำอย่างเดียวนะฮะในการเล่นทุกคู่หรือว่าคู่เงินอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าออกจาก sideway นะครับผมให้กราฟเป็นคุณภาพ เกรด พรีเมียมเลยนะฮะ โอเคครับระดับนี้นะฮะก็ มาถึงระดับ H4 H1 และ H4 ครับแค่นี้ก็พอนะฮะสำหรับในการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับนี่ครับนัยยะมี significant มากครับ1723นะฮะเพราะว่าระดับ2 time frame ซ้อนกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอีกแนวหนึ่งนะครับถ้าเขาได้ทะลุลงมาแล้วนะฮะเขา อาจจะลงต่อเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับกราฟทองคำครับไม่มีอะไรเยอะนะฮะ ตอนนี้เป็นการ sideway ครับอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ใครไม่มั่นใจก็ออกอย่าเพิ่งออกออเดอร์นะฮะ ก็อาจจะมาดูอาการกับเขาก่อนนะครับเนี่ยถ้าเขาลง1742นะครับเจอกันที่1755นะครับถ้าเขายืนไม่ได้เขาจะลงต่อนะครับผมสำหรับทองคำนะฮะรอ sell stop ที่1723และ1719ครับเจอกันที่ 1,700 ครับไม่ week นี้ก็ week หน้าแล้วนะฮะเตรียมระเบิดครับเพราะว่า เส้น EMA ทุกเส้นครับมารวมกันเป็นจุดเดียวแล้วนะฮะแล้วก็แท่งเทียน sideway แล้วนะครับถ้าออกจากกรอบไหนกรอบหนึ่งครับ follow ตามเลยนะครับไม่ follow buy ก็ follow sell นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ แล้วหวังว่าเราคงได้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ